สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ ดิฉันจะพาไปดูช็อตช็อตหนึ่งซึ่งเจ้าของคลิปเขาบอกว่าช็อตเนี้ยถ้าใครไม่มาไม่ทันเนี่ยถือว่าพลาดมาก ดิฉันก็ว่าพลาดมากจริงๆค่ะ ดิฉันเก็บช็อตสั้นๆมาให้เรียงมาให้ดูกัน ไปดูกันก่อนค่ะว่ามันคืออะไร ค่ะเอ่อภาพอันนี้มาจากช่องของสาวปานกกอกนะคะ ที่ฉันกำลังติดตามถ่ายทอดสดอยู่ เพื่อที่จะดูว่าเขาจะเดินแบบอะไรกันอะไรยังไง ก็ตลอดเวลาเขาก็จะชมกันว่าอุ้ยลุงหล่อมากป้าสวยมาก เสร็จแล้วมีคนมาขอให้สองคนนี้ไปยืนคู่กันเพื่อจะถ่ายเป็นรูปปกคลิป ก็ เขาไปถึงเขาเขาแยกกันไปด้วยนะคะ ไอ้ตัวผัวขับรถตู้ไป พาพวกยูทูบเบอร์สาวๆไป ไอ้ตัวเมียไปกับรถของค่อยบอกเจ้าแล้ว ก็แปลกไหมคะ แล้วงานนี้เมเดย์ตามไปที่หลัง คนที่ประกบจำเลยที่สองได้ก็คือช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว เน่งกับเมเดย์ไม่ได้ตามไปประกบ พอเขาไปถึงงานเขาก็ยืนแยกกันนะ ไม่ได้มาเล่นคู่กันจนกระทั่งมีคนไปขอให้มายืนคู่กันจะถ่ายภาพ ผัวก็เดินเข้ามาหาเห็นไหมคะ เข้ามาหาตอนแรกมายืนใกล้ พอถึงเวลาจะถ่ายภาพเขาก็แอคท่าโดยการที่เอามือวางบนไหล่เมียเดี๋ยวฉันจะอธิบายว่าเอ่อ position เนี้ยหมายถึงอะไร เขาเอามือ วางบนไหล่เมียเขายืนข้างล้ำมาข้างหน้านิดนึงแล้วเอามือวางบนไหล่เมีย ก็มีการถ่ายภาพกันไปนะคะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บ ก็หันออกจากกันแยกออกจากกัน หันหลังให้กัน ตามภาพที่เราเห็นนะคะ ห่างกันทันทีเหมือนกัน คือเขาเข้ามาหาเพราะว่ามีคนต้องการภาพ จากนั้นก็ไปแยกอยู่ห่างกันต่างคนต่างอยู่ เช่นเคย ภาพชุดนี้มีคนสาวปานบอกว่า ถ้าใครพลาดเนี่ยเสียดายมาก เสียดายจริงๆค่ะ เพราะว่าภาพแค่เวลาสั้นๆแค่นี้เนี่ยนะคะ มันบ่งบอกความหมายอะไรได้เยอะ คือสองคนผัวเมียนั้น เขาไม่ได้มีความรักใคร่ในลักษณะที่เป็นความรักของ คนในครอบครัว รักกันแบบ ความรักของเขามันไม่มีเหลืออยู่แล้ว ดิฉันไม่รู้ว่ามันไม่เหลือตั้งแต่เมื่อไหร่นะ แต่เท่าที่เห็นคือไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆ มันไม่มีเยื่อใย มันเป็นการสร้างภาพให้ดูว่ายังรักกัน ยังหวานกันเท่านั้น จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่ารวมกันเราอยู่ เอ่อ แยกกันเราตาย ถึงรวมกันเราอาจจะตายแต่จะตายช้าหน่อย พอยังพอดิ้นได้ อะไรทำนองนี้ เขาก็เลยต้อง ฝืนอยู่ด้วยกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ ภาพอันนี้มันเห็นได้ชัดโดยเฉพาะการที่ตัวผัวปกติผู้หญิงผู้ชายถ้าเป็นคู่ผัวตัวเมียกันเวลาเขาถ่ายรูปคู่กันสวีทกันเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะทำก็คือยืนคู่กัน ผู้ชายจะยืนไปทางด้านหลังนิดนึง เป็นการบอกว่า อกฉัน ร่างฉันตัวฉันฉันเป็นหลักให้เธอพักพิง ชีวิตเธอพิงมาได้เลยฉันเป็นคนบังหลังให้มือจะโอบไปข้างหน้าเพื่อที่จะบอกว่าถ้ามีพยานอันตรายมาทางด้านหน้ามือฉันนี่แหละจะปกป้องเธอตัวฉัน ร่างกายฉันจะให้ความอบอุ่นแก่เธอ อันนี้เป็นโพสิชันที่เขาใช้ดูกันเวลาตีความหมายของภาพอะไรอย่างนี้แต่การที่วางมือบนบ่าข้างหนึ่งอย่างนี้แล้วยืนข้างยืนล้ำหน้าเหมือนจะบอกว่าเบาได้ก็เบาแต่เบาได้ก็เบา เป็นการลักษณะบอกอย่างนี้จริงๆค่ะเป็นการวางอำนาจการที่เราเอามือจับบ่าใครไว้เนี่ย มันถ้าไม่ใช่ในลักษณะกึ่งมิตรนะคะ มันก็จะเป็นการวางอำนาจที่จะบอกว่าเธอ อยู่ต่ำกว่าฉัน ฉันเป็นหัวหน้า เธอต่ำกว่าเธอต้องฟังฉันเป็นการวางอำนาจค่ะ เหมือนกับลักษณะการที่เราใช้ เวลารับกระบี่เนี่ยจะมีกระบี่ไปแตะที่บ่าการแตะที่บ่าคือการเหมือนกับว่าเป็นเพราะฉันให้อำนาจเธอเธอถึงเอาอันนั้นไปใช้ได้ มันเป็นโพสิชันที่บ่งบอกอย่างนี้นะคะ แล้วท่านี้เราจะเห็นได้ชัด ผู้ชายพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยตอนแรกเขาเดินเข้าไปชิดธรรมดายังไม่ได้มือวางท่านี้นะคะพอเขาจะถ่ายรูปปุ๊บเขาเอามือวางบนบ่าทันทีแล้วผู้หญิงเองคงจะรู้สึก ว่า position นี้มันไม่ใช่ position ของคนรักของผัวเมียที่รักกัน แต่เมียก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ารูปเขาถ่ายไปแล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเมียหันหลังทันทีเดินห่างออกไปเราจะเห็นสองภาพสุดท้ายผัวอยู่คนเดียวแล้วพอมาภาพท้ายสุดนี่ก็คือว่าอยู่กันคนละมุมนั่นคือชีวิตความเป็นจริงของเขาเขายืนอยู่กันคนละมุมจริงๆค่ะ เขาไม่เคยมีอะไรที่ สมานสามัคคีกัน ตัวผู้หญิงพูดอยู่เสมอตัวผู้หญิงเนี่ยด่าผัวให้ เอฟ ซี ฟังให้คนนู้นคนนี้ฟังคือข่มผัวอยู่ตลอดเวลาว่าผัวไม่ได้เรื่องผัวอย่างนั้นอย่างนี้ตัวผู้ชายไม่ค่อยพูดจะยอมรับว่าแล้วแต่เมียจะสั่งทำตามเมียสั่งรักเมียทำตามเมียแต่ท่านี้ท่าเดียวเขาบอกให้รู้เลยว่าจริงๆแล้วใครยังมีอำนาจที่แท้จริง ตอนนี้ฉันปล่อยให้เธอเล่นเธอเป็นหุ่นกระบอกให้ฉันชักใย ตอนนี้เธอโลดแล่นไป แต่อย่าเยอะเบาได้เบา นี่แหละค่ะคือการตีความที่ดิฉันมองออกว่า ความสัมพันธ์ของสองคนผัวเมียนั้นอยู่ในสภาพไหนใครพลาดจุดนี้น่าเสียดายจริงๆลองไปดูในช่องของสาวปานดูค่ะจะเห็นชัดเลยว่า เออเขาแยกกันอยู่ยังไงมีการเดินเข้ามาหารวมตัวกันยังไงแล้วก็แยกถ่ายรูปปุ๊บต่างคนต่างไปมันไม่มีลักษณะของคู่ผัวตัวเมียที่อยู่ใกล้ๆกันนั่งใกล้ๆกันอย่างบนเวทีหมอลำหรือบนเวทีนักร้องที่เวลาผัวขึ้นไปร้องเพลงเราจะเห็นว่าเมียรีบตามขึ้นไปด้วยความหึงหวง มากกว่าตามไปคุม เวลาที่เดี๋ยวผัวจะไปเต้นกับคนนู้นคนนี้มากไปจะมีใครเอาเงินมาทิปมาเลยหน้าเวทีเมียตามขึ้นไปคุมค่ะ ไม่ได้ตามไปเพราะความรักผัวไม่ได้อยากจะให้ขึ้นไปอะไรนักหนาแต่ขึ้นไปบอกว่า ผัวพีเด้อน้องผัวพีเด้อน้องผัวพีเด้อน้องขึ้นไปคุมค่ะ แต่ภาพนี้เราเห็นชัดว่าในที่สุดแล้วจริงๆลึกๆเบื้องหลัง ฝ่ามือของผู้ชาย ยังกำบ่าผู้หญิงอยู่เหมือนจะบอกว่า สันแข้งกูยังมีอำนาจอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเบาได้เบานะแต่น นี่แหละค่ะที่ดิฉันทำนายภาพนี้ออกมาโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเขาเดินแบบอะไรจะออกมาเป็นยังไงท่าไหนยังไงกันตอนนี้ งานกำลังไป จะว่ากร่อยก็ไม่กร่อยก็มีคนเยอะอยู่เหมือนกันแต่ที่ดิฉันแปลกใจก็คือว่า คิดว่ายูทูบเบอร์จะไปมากกว่านั้นจะมีการถ่ายทอดมากกว่านั้นปรากฏว่าก็มียูทูบเบอร์หลายช่องไม่ได้ไปที่น่าแปลกใจก็คือว่าโดยเฉพาะเหน่งกับเมเดย์เขาบอกว่าจะตามไปทีหลัง เราก็ยังไม่เห็นว่าช่องใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใครตามไปทำ ถ่ายทำอะไรยังไง บางทีทางบ้านม่วงอาจจะ ยังไงล่ะ ทางบ้านม่วงอาจจะต้องผิดหวังนิดๆตรงที่ว่าเขาอุตส่าห์ยอมแลกกับความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะคะเอาสองคนผัวเมียเนี้ยมาเดินแบบเพื่อต้องการให้มีสื่อเข้ามาให้มีการถ่ายทอดงานออกไป แต่ปรากฏว่า ไม่ได้มีการถ่ายทอด ที่ดีเท่าที่ควร มีจำนวนกล้องไม่มากคนอยู่ในนาเยอะห้าหกช่อง และคนที่มาก็เป็นช่องเล็กๆมันไม่เหมือนกับในวันนู้นที่มีวงดนตรีดนตรีอะไรยังไง เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ดิฉันจบลงสั้นๆแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ